กรมควบคุมมลพิษเตือนพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเฝ้าระวังฝุ่น PM สองจุดห้า เนื่องจากสภาพอากาศนิ่งและลมอ่อนระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบ มกราคมนี้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้กล่าวว่าศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา เจ็ดนาฬิกาว่าผลการตรวจวัด PM สองจุดห้า ในประเทศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ในเกณฑ์ดีโดยผลการคาดการณ์คุณภาพอากาศในกรุงเทพและปริมณฑล เจ็ด วันข้างหน้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพต่อเนื่องถึงวันที่ สิบ มกราคมโดยแนวโน้มของระดับฝุ่นละออง PM สองจุดห้า จะสะสมเพิ่มขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่นิ่งและลมอ่อนในหลายพื้นที่จากนั้นสถานการณ์จะดีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม